ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับ Thai League score table พบกันในวันนี้ครับกับการสรุปตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งในสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ เช่นเคยครับ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ตารางคะแนนไทยลีกแบบนี้ครับ ก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับ โดยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดไปครับผม ก่อนไปดูสรุปตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งในสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ เรามาดูผลการแข่งขันของทั้ง สอง วันกันก่อนเลยครับ เริ่มด้วยคู่วันเสาร์ครับ คู่แรกสุโขทัย เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะลีโอเชียงรายยูไนเต็ดไป สามประตูต่อศูนย์ คู่ถัดมาลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านเสมอกับโปลิศเทโร เอฟ ซี ไป สองประตูต่อสอง คู่ถัดมาเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่ถัดมาลำปาง เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะราชบุรี เอฟ ซี ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ตามด้วยคู่วันอาทิตย์ครับ คู่แรกพีทีประจวบ เอฟ ซี เปิดบ้านพ่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง คู่ถัดมาขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ไป สามประตูต่อสอง คู่ถัดมาทรูแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายการท่าเรือ เอฟ ซี ไป หนึ่งประตูต่อสอง และคู่สุดท้ายครับหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะชลบุรี เอฟ ซี ไป สองประตูต่อหนึ่ง ทำให้สรุปตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งในสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ หนึ่ง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ สิบเจ็ด เสมอ สี่ แพ้ ศูนย์ ยิง ห้าสิบสี่ เสีย สิบเจ็ด ผลต่างประตูได้เสียบวก สามสิบเจ็ด มี ห้าสิบห้า คะแนน อันดับที่ สอง ทรูแบงคอกยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ สิบสาม เสมอ สี่ แพ้ สี่ ยิง สามสิบหก เสีย สิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียบวก ยี่สิบห้า มี สี่สิบสาม คะแนน อันดับที่ สาม ชลบุรี เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ สาม แพ้ เจ็ด ยิง สามสิบห้า เสีย ยี่สิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียบวก สิบสี่ มี สามสิบหก คะแนน อันดับที่ สี่ ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ ห้า ยิง สามสิบเอ็ด เสีย ยี่สิบเจ็ด ผลต่างประตูได้เสียบวก สี่ มี สามสิบสี่ คะแนน อันดับที่ ห้า ราชบุรี เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ เก้า เสมอ หก แพ้ หก ยิง ยี่สิบสี่ เสีย สิบห้า ผลต่างประตูได้เสียบวก เก้า มี สามสิบสาม คะแนน อันดับที่ หก การท่าเรือ เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ แปด เสมอ เก้า แพ้ สี่ ยิง สามสิบสาม เสีย ยี่สิบห้า ผลต่างประตูได้เสียบวก แปด มี สามสิบสาม คะแนน อันดับที่ เจ็ด เมืองทองยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ เจ็ด เสมอ แปด แพ้ หก ยิง สามสิบแปด เสีย ยี่สิบเก้า ผลต่างประตูได้เสียบวก เก้า มี ยี่สิบเก้า คะแนน อันดับที่ แปด บี จี ปทุมยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ แปด เสมอ สี่ แพ้ เก้า ยิง ยี่สิบเก้า เสีย ยี่สิบเจ็ด ผลต่างประตูได้เสียบวก สอง มี ยี่สิบแปด คะแนน อันดับที่ เก้า โปลิศเทโร เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ เจ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ เจ็ด ยิง ยี่สิบหก เสีย สามสิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบ ห้า มี ยี่สิบแปด คะแนน อันดับที่ สิบ สุโขทัย เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ หก เสมอ เจ็ด แพ้ แปด ยิง สิบเจ็ด เสีย สามสิบ ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบสาม มี ยี่สิบห้า คะแนน อันดับที่ สิบเอ็ด ขอนแก่นยูไนเต็ดแข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ ห้า เสมอ เก้า แพ้ เจ็ด ยิง สิบเจ็ด เสีย ยี่สิบหก ผลต่างประตูได้เสียลบ เก้า มี ยี่สิบสี่ คะแนน อันดับที่ สิบสอง ลำพูนวอริเออร์แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ สี่ เสมอ แปด แพ้ เก้า ยิง สิบหก เสีย ยี่สิบหก ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบ มี ยี่สิบ คะแนน อันดับที่ สาม พีทีประจวบ เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ สิบเอ็ด ยิง ยี่สิบเจ็ด เสีย สี่สิบสอง ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบห้า มี ยี่สิบ คะแนน อันดับที่ สิบสี่ นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ สี่ เสมอ หก แพ้ สิบเอ็ด ยิง สิบหก เสีย สามสิบสี่ ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบแปด มี สิบแปด คะแนน อันดับที่ สิบห้า ลำปาง เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ สาม เสมอ หก แพ้ สิบสอง ยิง สิบหก เสีย สี่สิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบ ยี่สิบห้า มี สิบห้า คะแนน และอันดับที่ สิบหก หนองบัวพิชยะ เอฟ ซี แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ สาม เสมอ ห้า แพ้ สิบสาม ยิง สิบแปด เสีย สามสิบเอ็ด ผลต่างประตูได้เสียลบ สิบสาม มี สิบสี่ คะแนน